ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด blank gun กระบอกนี้น้องชายอยู่จังหวัดเลยเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของอีโค่โบตั๋นสีซาตินนะครับ ก็ตัวปืนราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แถมกระสุน สิบ นัดครับผม blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ด้านในมีแกนเหล็กขวางกั้นตลอดแนวไม่สามารถยิงกระสุนปืนจริงได้นะ กระสุนเขายิงและมีแต่เสียงกับแสงเท่านั้นเองเนอะ ผู้ที่จะซื้อไปเล่นได้ต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปและต้องใช้บัตรประชาชนซื้อนะครับ โบตั๋นก็เหลือสีสุดท้ายนะครับ เหลืออยู่ไม่ถึง สาม ตัว ก็ทยอยหมดไปเรื่อยๆเนาะอย่างที่ทราบกัน ซื้อก็ส่งครับ ก่อนส่งต้อง test ระบบทุกกระบอกก่อนส่งครับร้านผมเนาะระบบ safe อยู่ตรงนี้นะครับ ไกแข็งปลด safe เหนี่ยวไก อ่าโอเคนัดสุดท้ายสไลด์ค้างด้วยลิ้น magazine วิธีจะปลดล็อกก็ สองนิ้วนี้หนีบจิ้ม นี่นะครับ ถ้าหวาดเสียวก็นิ้วโป้งดันปุ่มปลดแม็ก นิ้วชี้เกาะนี่นะครับ โอเคครับ ไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ